ผ่านมาเกือบเดือนแล้วที่วิ วิรดาวงศ์เทวัญ หรือวิพินวดีภูวรุ่งเรืองวิหารน้องสาวลิเกชื่อดัง กุ้งสุธิราช นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล หลังล้มป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อาการวิกฤต ยังไม่รู้สึกตัว แพทย์ต้องติดตามอาการในห้อง ICU แบบวันต่อวัน ขณะที่ครอบครัวก็ยังคงเฝ้ารอปาฏิหาริย์อย่างไม่ย่อท้อ หวังว่าวิจะหายดี กลับมาเป็นรอยยิ้ม กลับมาเป็นความสุขให้ทุกคนในครอบครัว รวมถึงแฟนๆลิเกในเร็ววัน ล่าสุดวันนี้ 29 มกราคม 2567 กุ้งได้ปล่อยเพลง วอนปาฏิหาริย์ที่เจ้าตัวตั้งใจร้องให้กับน้องสาวสุดหัวใจ และนำภาพและคลิปวิดีโอที่ปรากฏภาพวิมาร้อยเรียงเป็น MV เพลง พร้อมเผยคลิปบางช่วงบางตอนผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่าพี่ร้องเพลงนี้ด้วยหัวใจนะวิ ทำทุกทางเท่าที่พี่คนนี้จะทำได้ เพื่อหวังปาฏิหาริย์ให้หนูกลับคืนมา เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากที่สุดในชีวิตพี่ เพลงที่พี่ไม่คิดจะร้องที่เวทีไหนได้อีก เพราะคงร้องได้ไม่จบเพลง คิดถึงสุดหัวใจกลับมานะวิ #วอนปาฏิหาริย์ #วิรดาวงศ์เทวัญ ซึ่งก็มีเพื่อนศิลปินนักร้องและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกุ้ง และครอบครัวกันอย่างหนาแน่น